น้อย ไอ้ราชาปีศาจนี่ ชอบดูถูกมนุษย์ใช่ไหม ข้าจะบดขยี้เจ้าให้เละเลย อย่านะ ท่านต้องเก็บน้ำอมฤตเอาไว้ ทำไมข้าต้องเก็บมันไว้ด้วยล่ะ เฮ้อ เกือบไปแล้ว เดี๋ยวท่านลองดูที่ใบสั่งยา ก็จะเข้าใจเอง เพราะน้ำอมฤตภายในของราชาปีศาจเป็นวัตถุดิบที่สำคัญ ถ้ามันถูกทำลายอาจจะทำให้ท่านไม่สามารถสร้างรากฐานจิตวิญญาณใหม่ขึ้นมาได้ หากต้องการสร้างรากฐานจิตวิญญาณใหม่ ก็ต้องรวบรวมพลังงานก่อน จากนั้นจึงปรับแต่งกระดูก จากนั้นจึงหล่อหลอมวิญญาณ และสุดท้ายก็ไล่วิญญาณ ก่อนอื่นต้องใช้น้ำอมฤตภายในของราชาปีศาจ เห็ดหลินจื้อ7ใบ และดอกไม้กรงเล็บมังกร เพื่อผสมปรับแต่งให้เป็นตัวยาในการรวบรวมพลังลมปราณ จากนั้นให้หาสถานที่ที่มีพลังทางจิตวิญญาณที่เข้มแข็งที่สุด และให้กินยารวบรวมพลังลมปราณที่ปรุงแต่งแล้ว เพื่อรวบรวมพลังงานและจิตวิญญาณ เพื่อให้พลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีเพียงพลังวิญญาณเท่านั้นที่จะทำให้เปลี่ยนกล้ามเนื้อและกระดูกได้ ดังนั้นต้องใช้เทคนิคตะวันทลายกระดูกของหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย เพื่อเปลี่ยนกล้ามเนื้อและกระดูกเพื่อให้เข้ากับเตาหลอมวิญญาณ เตาหลอมวิญญาณสามารถเปลี่ยนวิญญาณของผู้ฝึกตนจากภายในสู่ภายนอก ช่วยให้ร่างกายกำเนิดรากฐานแห่งจิตวิญญาณ และเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เมื่อรากฐานทั้งหมดพร้อมแล้ว ก็จะสามารถใช้สิ่งประดิษฐ์ขั้นสูงสุด นั่นคือไทไบลูเลอร์ เพื่อสร้างรากฐานแห่งจิตวิญญาณ และนำไปสู่จุดสูงสุดของการฝึกฝน สูตรที่เจ้าได้มานี่ใช้ได้เลยนะ ใช่แล้ว นี่คือสูตรที่ข้าทุ่มเททั้งกายและใจ ฝ่าฟันอุปสรรคจากภูผาสุวารี อย่างไม่เคยหวั่นไหว เพราะพี่น้องในนิกายหุบเขาแห่งแสงสว่าง ก็เปรียบเสมือนพี่น้องแท้ๆของข้า และความรักของพวกเราในนิกายนั้น แข็งแกร่งยิ่งกว่าทองคำเสียอีก ข้าจึงบอกเจ้าไงเล่าว่า มีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น ที่จะทุบตีเจ้าจนตายได้ ท่านก็พูดเกินไป ชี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  เอ๊ะ อ่ะ อย่าตีข้า อย่างน้อยก็อย่าตบหน้าข้านะ โอ้ย ซูเซียวเฉิง ข้ากับลุงของเจ้า ศิษย์พี่หกช่างน่าเวทนาจริงๆ
จริงเหรอ
แต่เขาก็สมควรจะโดนแล้วล่ะ
ก็จริง
ในค่ำคืนนั้นเอง ณ เรือนรับรองของไปเหลย โดยรวมแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา ท่านอาจารย์และศิษย์พี่ใหญ่ได้พยายามสร้างรากฐานจิตวิญญาณให้กับท่านโดยตรง แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เพราะผิดวิธี เจ้าอาจจะเข้าใจอะไรผิด เพราะการสร้างรากฐานจิตวิญญาณขึ้นมาใหม่นั้น ตราบเท่าที่การเตรียมการเพียงพอก็จะเสร็จสิ้น แต่ที่เจ้าเก็บเงียบงันมันเอาไว้นี่ มันหมายความว่ายังไง สูตรลับที่ข้านำมาให้ท่านนี้ มันถูกซ่อนอยู่ในห้องสมุดลับสุดยอดของสภา ท่านไม่รู้หรอกว่าข้าต้องลำบากแค่ไหน ถ้าข้าคิดจะขโมยมันมา แต่ว่าข้าต้องทำงานหนักแค่ไหน กว่าจะขอยืมมันมาได้ ข้ารับประกันเรื่องความถูกต้องเลย ข้าว่าเจ้าใจดีแปลกๆนะ ท่านคิดมากเกินไปแล้ว พวกเราทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกัน ท่านจะมาตัดสินสุภาพบุรุษอย่างข้าด้วยหัวใจที่ชั่วร้ายได้อย่างไร พวกเราทุกคนล้วนรู้ดีว่าความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านคือ การปรับรากเหง้าทางจิตวิญญาณของท่าน และปลูกฝังความเป็นอมตะ ความปรารถนาของศิษย์พี่สองก็คือความปรารถนาของข้า คือความปรารถนาของหุบเขาแห่งแสงสว่าง คือความปรารถนาของสภา และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งนี้ยังได้นำคำสอนที่จริงใจของท่านอาจารย์มาสู่ท่านด้วย พอหยุดพามได้แล้ว ชี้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 ถ้าพูดเฉยๆ ท่านคงไม่เชื่อสินะ งั้นท่านลองดูสิ่งนี้ ทุกสิ่งที่ข้าค้นคว้าเกี่ยวกับวัตถุดิบทางการแพทย์ รวมถึงเครื่องมือเวทมนต์และอื่นๆที่ท่านต้องการ ข้าได้บันทึกลงในสมุดเล่มนี้แล้ว ท่านลองดูก่อน เอ๊ะ ข้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่า เจ้ากำลังจะช่วยเหลือข้าจริงๆ ไม่ใช่หลอกให้ข้ามาเป็นหนูทดลองยาของเจ้าอีก ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่าน แต่ศิษย์พี่สอง ข้าขอบอกท่านเอาไว้ก่อนนะว่า ถ้าเกิดมันได้ผลขึ้นมาล่ะ ท่านจะว่ายังไง แทงใจดำเลย ได้ข่าวมาว่าสำนักที่6ของเจ้ายุ่งมากใช่ไหม เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลไป เดี๋ยวข้าจะหาเอง ด้วยความที่ต้องการความเป็นอมตะทำให้เซียวเฉิงไม่รอช้าที่จะออกตามล่าหาวัตถุดิบเอง ทั้งๆที่ในใจก็รู้อยู่ว่าไปเลยนั้นเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเลย เฮ้ ในอาณาจักรโจที่ยิ่งใหญ่ มีเพียงแค่ศาลาหวังเย่ของพันธมิตรนิกายทั้ง7เท่านั้นใช่ไหม ที่มีดอกเล็บมังกร เอ๊ะ ศาลาหวังเย่เหรอ ทำไมชื่อนี้ถึงคุ้นหูจัง โอ้ศิษย์พี่สอง ข้าว่าท่านอย่าไปยั่วโมโห พวกพันธมิตรทั้ง7นิกายจะดีกว่านะ เพราะพันธมิตรทั้ง7นิกายนี้ ไม่เพียงแต่เป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในการปลูกฝังและฝึกตน เพื่อความเป็นอมตะในอาณาจักรโจเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำและปกครองเหล่านิกายเล็กๆทั้งหมดแห่งการปลูกฝังความเป็นอมตะที่อยู่ในอาณาจักรโจที่ยิ่งใหญ่นี้ และยิ่งไปกว่านั้น แต่ละคนยังถืออาวุธเวทต้องห้าม ซึ่งมีความแข็งแกร่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ แม้แต่หยวนหัวหน้าของเราก็ไม่สามารถทำให้พวกมันบาดเจ็บได้ง่ายๆเลย เจ้าบอกข้าช้าเกินไปหน่อยนะ เพราะข้าได้ยั่วโมโหพวกมันไปแล้ว หลิงหลิง ตาเฉียง เจ้าค่ะ ศิษย์พี่สองนี่เป็นคนดีจริงๆ และแล้วในที่สุดข้าก็ส่งเขาไปจนได้ หัวหน้า นี่ท่านโกหกอีกแล้วเหรอ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าแค่รู้มาว่าความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรทั้ง7นิกายเริ่มมีความขัดแย้งขึ้นเรื่อยๆ และสำนักที่6ของข้าก็ยุ่งมากเลยไม่สามารถจะส่งใครให้เข้าไปจัดการกับเรื่องนี้ได้ แล้วข้าก็เห็นว่าศิษย์พี่สองค่อนข้างว่าง ดังนั้นข้าก็เลยยืมมือเขาเพื่อเอาชนะพันธมิตรทั้ง7นิกายนี้ เอ๊ะ ศิษย์น้องเล็กเจ้าออกไปแล้วไม่ใช่หรอ ข้าลืมของหน้าศิษย์พี่หกข้าแค่กลับมาเอาของเองข้ายังไม่ทันจะได้ยินอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวก่อน ฟังข้าอธิบายก่อน สูตรที่ข้าให้ศิษย์พี่สองนั้นเป็นของจริงนะ แต่ข้าไม่รู้เลยว่าวัตถุดิบพวกนั้นอยู่ที่ไหน ไม่ต้องเป็นห่วงศิษย์พี่หกข้าไม่ใช่คนที่ชอบนินทาคนลับหลังหรอกนะ ยิ่งไปกว่านั้นศิษย์พี่หกได้สละชีวิตเพื่อช่วยเหลือพวกเราก่อนหน้านี้ ดังนั้นข้าจะเก็บความลับนี้เอาไว้ให้ท่านนะ ศิษย์น้องเล็ก เจ้าช่างแสนดีเหลือเกิน มาเป็นน้องสาวจริงๆของข้าเอาไหม แต่ ถ้าศิษย์พี่หกปฏิเสธที่จะเปลี่ยนนิสัยของเขา ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าข้าจะเผลอพูดออกไปเมื่อไหร่ เด็กคนนี้ไม่เบาเลย นางคงถูกเสียวเฉิงซื้อตัวไว้แล้วแน่ๆ ตัดภาพมาที่ทางเข้าของศาลาหวังเย่ และแล้วพวกเราก็มาถึงทางเข้าตรงหน้าของพวกเราคือทุ่งดอกไม้ของศาลาหวังเย่ อันที่จริงแล้วเป็นเรื่องยากมากที่จะเชื่อคำพูดของไปเลย แต่เรื่องเส้นทางนี่มันรวดเร็วและแม่นยำมาก พวกเราจะไม่เป็นไรแน่นะศิษย์พี่สอง
เจ้านาย ท่านจะรีบอะไรนักหนา ถึงได้วิ่งมาแบบไม่หยุดพักเลย เจ้านาย โปรดฟังที่ข้าจะพูดก่อน พวกเราเคยทุบตีสาวกโง่ๆของศาลาหวังเย่มาก่อนนะ ถ้าอยู่ๆท่านเข้าไปแล้วก็ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นแน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอกนะอีกอย่างทุ่งดอกไม้ที่นี่ก็มีดอกกรงเล็บมังกรอยู่เต็มไปหมดเจ้าไม่เห็นหรอ แต่ถ้าพวกเราเข้าไปขอพวกมันดีๆ เจ้าคิดว่าพวกมันจะให้เราไหม คำตอบก็คือไม่ เพราะฉะนั้นข้าจะขโมยมันไป โดยที่พวกมันยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ศิษย์พี่สองข้าว่าสถานที่แบบนี้จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมากมายคอยดูแลอยู่แน่ใช่ไหม ก็อาจจะใช่ แต่ถ้าพวกมันมาจริงๆ พวกเราจะใช้น้ำและดินในบริเวณนี้ทำการซ่อนตัว รูปแบบนี้เรียกว่าศิลปะแห่งสงคราม ทุ่งดอกไม้กรงเล็บมังกร เฮ้ย นั่นมันเกิดอะไรขึ้น แล้วดอกไม้กรงเล็บมังกรล่ะ เซียวเฉิงรู้สึกประหลาดใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า มันไม่คิดเลยว่าทุ่งดอกไม้กรงเล็บมังกรที่เคยมีมากมาย ตอนนี้กลับไม่เหลือเลยแม้แต่ดอกเดียว ต่อจากนี้เซียวเฉิงจะทำอย่างไร เพื่อให้ได้ดอกไม้กรงเล็บมังกรมาครอบครอง ท่านผู้ชมช่วยเอาใจช่วยพระเอกของเราด้วยนะครับ